เอาไว้ oh baby you're my angel. Let's go. Na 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 ah ah na ah ah na na ah ah na oh oh na ah ah na ah ah na. Yeah. Yeah, waiting for camera city. Let you know we gonna feel.
ไป
Replay you know I feel it.
ไป
Shine like you star music. ฉันเอาไว้ oh baby you're my angel.
โอเค
อันนี้เป็นการซ้อมนะคะซ้อมก่อนที่จะ
อ่ะ เอางี้นะคะ อ่ะสมมุติว่าเพลงมันพอดีละเนาะ
เดินแฟชั่นโชว์จริงๆใช่ไหมมันก็ต้องมีการแบบซ้อมกันก่อนเนอะก็คืออย่างเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเขาก็มีการซ้อม blocking ไปแล้วเนอะว่าใครจะเดินจุดไหนยืนจุดไหนนะคะ
แล้วก็ พิธีกรก็ จะเข้ามาเนาะก็ขอบคุณกันไปอ่ะขอบคุณศิลปินทั้งสองท่านค่ะ
อันนี้ก็แบบซ้อมอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเดินจริงนะคะ
อ่ะว่ากันไป เสร็จปั๊บ มันจะต่อด้วยคุณวางขาจากอันนี้เสร็จปุ๊บก็จะเป็นการขอบคุณห้องเสื้อเนาะ
เอาง่ายๆก็คือ มันจะเป็นเขาเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องออกมาแบบเป๊ะที่สุดนะคะแล้วก็ตรงตามจุดที่วางไว้ที่สุดนะคะ
ขอบคุณห้องเสื้อสามห้องเสื้อนะคะ พอขอบคุณห้องเสื้อสามห้องเสื้อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็จะประกาศรางวัล Best Swimsuit
เพื่อความสวยงามค่ะ
นะคะไม่ มันจะมีรางวัลของ Century Clinic ก่อนหนึ่งรางวัลไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะต่อด้วย Best Swimsuit สามรางวัลก็คือตรงนี้เนาะแล้วก็ขวัญใจจัน
แล้วก็ในวันนี้นะคะอย่างที่แม่นุ่นบอกไปนะคะซึ่งวันนี้แม่นุ่นนะคะบกเพจอีจันเนี่ย ก็มาเขาเรียกว่าเป็นกรรมการด้วยนะคะ
นะคะหลังจากนั้นก็ของคุณสปอนเซอร์แล้วก็จบ
ก็บอกว่าวันนี้มีรางวัลด้วยว่าจะใครจะได้รางวัลนั้นไปก็ต้องมารอติดตามกันนะคะ
โอเค คราวนี้ หนูจะปล่อยขึ้นไปให้แต่แนะนำผมเนาะ แล้วเดี๋ยวหนูจะวิ่งขึ้นไปตามเอง เพื่อมารันอีกทีหนึ่งแบบง่ายๆนะคะตอนนี้ที่มีปัญหาคือพอใส่ชุดแล้ว
อันนี้เป็นบรรยากาศการซ้อมเฉยๆอันนี้ยังไม่เดินจริงนะคะ เรามาไลฟ์สดให้ได้ดูบรรยากาศ
ทุกคน ไม่รู้จังหวะเตะกระโปรงไม่รู้จังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็
หลังเวทีกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
มีการดึงเวลาบางอย่างไม่เป็นตามคิวเหมือนที่สองนะคะ มันก็เลยดึงเวลาออกหมดเลย เดี๋ยวพอตอนทีละคนแล้วเนี่ย เดี๋ยวหนูจะมา หาที่หลบอยู่ด้านข้างนี้ คอยดูสัญญาณมือนะ แล้วผม ก็เปียก เดี๋ยวจะช่วยตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค แบงค์ห้องโลเก็บผลิตภัณฑ์ไหนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะปล่อยขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวสักแปดโมงแปดโมงครึ่งหนูขึ้นไปตามไม่ใช่แปดโมงครึ่งหกโมงครึ่งกว่าๆเดี๋ยวหนูขึ้นไปตามนะคะ
อ่ะอันนี้ให้เห็นเป็นน้ำจิ้มกันก่อนแล้วเดี๋ยวนางงามเนี่ยจะไปแต่งตัวกันต่อแล้วก็
มันมีที่บางคนเนี่ยชุดนี้พี่อาจจะต้องถามแดนเซอร์ว่าจะต้องเอาต่อยข้างหน้าขึ้นหน่อยหรือเปล่า
จะลงมาเดินแฟชั่นโชว์นะคะเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะว่า
ไม่งั้นพี่เดินไม่ได้แน่ๆนะคะ
เดินจริงเนี่ยจะแซ่บจะสับกันขนาดไหนนะคะทุกคน
ตรงเนี้ย
เป็นไงสวยไหมทุกคน
โอเคนะคะวางของได้เลยเดี๋ยวเขามาเก็บเองค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปตามนะคะ
เดี๋ยวปล่อยให้นางงามขึ้นไปแต่งหน้าทำผมไป set up ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลงมาใหม่แน่นอนค่ะ เราจะมี Live สดเดินแฟชั่นโชว์ให้กับลูกเพจเนี่ยได้ชมกันด้วยนะคะ